สวัสดีครับ วันนี้ผมชิน Running Story Today นะครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของสรีระหรือว่าในลักษณะของการวิ่งนะครับผมที่ผมได้ไปฝึกฝนหรือว่าได้รับคำแนะนำหรือว่าไปโรงเรียนเพิ่มเติมนะผมกับทางด้านครูหรือว่าโค้ชที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาหรือว่าสอนเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ในลักษณะของการวิ่งแหละจริงๆแล้วมันจะมีด้วยกันอยู่สามแบบนะครับผมหนึ่งเขาจะเรียกว่าวิ่งแบบกลิ้งเท้าสองเขาจะเรียกว่าวิ่งแบบอุ้งเท้าสามเขาจะเรียกว่าวิ่งแบบปลายเท้านั่นเองทั้งสามส่วนนี้นะครับผมซึ่ง อาจจะมองยากสักนิดนึงนะครับว่าใครวิ่งแบบไหนถูกหรือไม่ถูกเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่า ในเรื่องของร่างกายหรือว่าในเรื่องของคนเรานะครับผมในเรื่องของสรีระหรือว่าโครงสร้างเนี่ยมันถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากสักนิดนึงว่าใครวิ่งถูกหรือว่าวิ่งผิด แต่สำหรับมุมมองของผมเองนะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวเนาะ อ่าซึ่งผมมองว่าในสรีระของการวิ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณวิ่งแล้วคุณ happy คุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งแล้วมันผิดแปลกไปจากเดิมหรือว่ามีอาการเจ็บอ่ะอันเนี้ยควรต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่การที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการเสี่ยงโชคสักนิดนึงว่า พอเราเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าในเรื่องของท่าวิ่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปปุ๊บโอเคมันเหมาะมัน match มันก็ราบรื่นแต่ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วมันรู้สึกว่าเจ็บมันจะมีในเรื่องของอาการเจ็บแบบเรื้อรัง ซึ่งมันจะแก้ยากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทั้งสามแบบนี้ เอาง่ายๆเลยดีกว่า ควรจะฝึกวิ่งให้ได้ทั้งสามแบบเพราะว่าในเรื่องของ การออกกำลังกายหรือว่าการแข่งขันหรือว่าการ challenge เนี่ยมันจะมีในเรื่องของเวลา หรือว่าระยะทางสถานที่ที่เข้ามาเกี่ยวพันหรือว่าเกี่ยวข้อง pace New พี บี อะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ครับที่จะทำให้เรามีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราวิ่งได้แค่ลักษณะเดียว คือเป็นการวิ่งแบบอย่างเดียวไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เสียเปรียบหรือว่าทำให้อาการเหนื่อยล้าหรือว่ามีการเจ็บ ที่มากขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะว่าการวิ่งทั้งสามแบบเนี่ยถ้าเกิดหนึ่งอ่ะวิ่งแบบกลิ้งเท้าใช่ไหมครับมันจะเป็นการวิ่งแบบถือออกด้านข้างเนาะ มันจะเหมาะสำหรับคนที่วิ่งแบบ long run ซ้อม long run หรือว่าใช้ในเรื่องของการแข่งขันในระยะไกลๆ ประมาณนี้ส่วนวิ่งแบบอุ้งเท้าเนี่ย มันก็จะเหมาะกับในการแข่งขันระยะกลางแบบไม่ต้องไกลมากแล้วก็ไม่ต้องใกล้มากประมาณนี้ แล้วก็วิ่งแบบปลายเท้าเนี่ย ก็คือมันจะเป็นการลงปลายนิ้วทั้งห้า อาจจะเป็นในเรื่องการทำเวลาหรือว่าวิ่งในระยะสั้นๆที่แบบว่าต้องการในเรื่องของเวลา เยอะๆเลยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งได้ทั้งสามแบบเนี่ยเราก็เอามาปรับเปลี่ยนหรือว่าซ้อมเพื่อที่การวิ่งทั้งสามแบบเนี่ยมันจะมีความ balance หรือว่าความสมดุลเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราวิ่งไปแล้วเนี่ย มันจะมีการกระจายหรือว่ามีการในเรื่องของพัฒนาเพิ่มเติมเก็บ rate ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวิ่งเนี่ยมัน เหมือนเป็นการวางแผนอีกแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่วางแผนหรือว่าไม่ฝึกซ้อม อยู่ๆคุณไปวิ่งเลยเนี่ยรับรองพังแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมวิ่งแบบกลิ้งเท้านะครับผม สองวิ่งแบบอุ้งเท้าสามวิ่งแบบปลายเท้า แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของโครงสร้างหรือว่าสรีระใครวิ่งถูกหรือวิ่งผิดอันนี้แหละปัญหาครับผม ก็โดยความคิดส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ในการออกแบบรองเท้าเองสรีระโครงสร้างเอง หรือในเรื่องของกายภาพเองเนี่ยคนเรามันออกแบบมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอธิบายยากนะครับผมว่าใครถูกใครผิด เอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดคุณวิ่งแล้วเนี่ยคุณวิ่งเพื่อสุขภาพหรือวิ่งเพื่อเข้าสังคมเนี่ย อ่าก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ถ้าเกิดสวมใส่แล้วมันสบายเท้าวิ่งแล้วมีความสุขวิ่งแล้วไม่เจ็บใส่งั้นไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดจะมีในเรื่องของ อ่าซีเรียสขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ถ้าเกิด ใส่แล้วรู้สึกไม่สบายหรือว่าผิดแปลกไปจากรูปเท้าเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนหรือว่าปรึกษาในคนที่มีความรู้ เพราะว่าถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การส่งผลเนี่ยในการฝึกซ้อมหรือว่าการวิ่งเนี่ยทำให้คุณเบื่อหน่ายหรือว่า อ่าท้อแท้ไปเลยประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าในการที่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณจะสัมผัสเองได้ว่าเวลาเราวิ่งไปแล้วมันรู้สึกผิดแปลกไปไหมประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับการวิ่งนะครับผม สำหรับการวิ่งแบบกลิ้งเท้าอุ้งเท้าแล้วก็ปลายเท้านะครับผมสำหรับตัวผมเองก็ก็ยังไงวันนี้ผมชิน Running Story Today ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ